ผมกล้าพูดทั้งอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยคือผมไม่กลัวความจริงครับเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นความจริงทั้งหมดผมไม่อยากให้ท่านเอาจินตนาการมาแทนความจริง แล้วก็เที่ยวตีโพยโวยวาย มันไม่สง่างาม ท่านประกาศตัวเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ผมอยากเห็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ ผมมานี่ผิดหวังนะครับที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยผมผิดหวังจริงๆผมก็เคยเคารพพวกท่านในฐานะผู้ที่หวังดีต่อประเทศชาติแต่ผมเห็นอาการที่ ท่านคิดแต่เรื่องเกมที่จะเอาชนะ ท่านไม่รับฟังเหตุผลของคนอื่น ท่านคิดว่าท่านเป็นผู้ที่มีความรู้ความถูกต้องแต่เพียงผู้เดียว เรื่องอุยกูร์นี่ท่านพลาดครับพลาดจริงๆ พลาดเพราะท่านไม่ยอมรับความเป็นจริงพลาดเพราะท่านไม่ใส่ใฝ่หาความเป็นจริง พลาดเพราะท่านเอาแต่จินตนาการไปเที่ยวชี้นิ้วด่าคนอื่น ผมอยากให้ท่านเก็บเป็นบทเรียน เราไม่ว่ากันผิดพลาดไปแล้ว เก็บเป็นบทเรียนนะครับแล้วก็มาทำการเมืองที่สร้างสรรค์อย่างที่ท่านพูด ประชาสัมพันธ์โฆษณาให้ทุกคนรับรู้ผมอยากเห็นอย่างนั้นครับ
ท่านประธานครับโดนพาดพิงหลายเรื่อง นักโกหกตัวยงโกหกหลายเรื่อง ไม่เคยบริหารประเทศท่านประธานครับฝากเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ภูมิธรรม ผมไม่เคยบริหารประเทศครับแต่ผมเคยบริหารองค์การระหว่างประเทศ ผมเป็นหัวหน้าสำนักงานภาคสนามภูมิภาคชายแดนตะวันออกเฉียงใต้ของพม่าทั้งหมดเป็นโพสต์สุดท้ายของผม ท่านบอกผมไม่รู้เรื่อง เกี่ยวกับทางด้านการศึกษาของผมผมจบปริญญาโทความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกฎหมายระหว่างประเทศท่านจบอะไรท่านเคยเป็นผู้บริหารองค์การระหว่างประเทศหรือไม่องค์การระหว่างประเทศที่ผมทำงาน เรียกว่า United Nations High Commissioner for Refugees หรือที่เรียกว่าสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ท่านไม่เคยแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนในเรื่องเกี่ยวกับผู้ลี้ภัย ท่านไม่รู้อะไรทั้งนั้นว่าการแก้ไขที่แท้จริงมันคืออะไรท่านบอกผมโกหก อันนี้ต้องถูกพาดพิงจริงๆนะฮะท่านบอกผมโกหกว่าผมไปอ้าง ว่าผู้ลี้ภัยชาวอุยกูร์ทั้งหมดสี่สิบคนสี่สิบห้าคนหรือกี่คนนี่แหละเป็นชาวตุรกีไม่ใช่ผมนะเป็นข้อมูลของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองก็ผมก็โชว์อยู่ใน presentation เรียบร้อยแล้ว ว่าของสตมเขียนว่าสัญชาติตุรกี ไม่ใช่ผมนะ เป็นลูกน้องของท่านท่านไปว่าลูกน้องท่านสิ ผมอ้างอิงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นั่นคืออันแรกท่านประธาน โดนหลายเรื่องจริงๆ ไม่มีใครขอให้ไป ก็ชี้แจงไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศวันที่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาบอกในคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนเอง ว่ามีรัฐบาลสามประเทศ เขาสนใจจะรับชาวอุยกูร์ไปผมก็เอามาจากข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ ผมไม่ได้จินตนาการฮะ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมอยู่กับผู้ลี้ภัยนะฮะท่านประธานฝากเรียนท่านไปด้วยท่านรองนายก ผมอยู่ตั้งแต่ประเทศสุดานใต้สุดานเหนือชาดยูกันดา บังกลาเทศ ฟิลิปปินส์เมียนมาสุดท้าย ท่านบอกผมไม่รู้เหรอว่าผู้ลี้ภัยคือใครท่านรู้หรือไม่ ในประเทศไทยมีผู้ลี้ภัยหรือเปล่าอ่ะถามจริงๆถามจริงท่านประธาน กฎหมายไทยมีหรือไม่ ท่านอย่ามาอ้างแค่กฎหมายที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนี้ในเรื่องพระราชบัญญัติตรวจคนเข้าเมืองสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เรายังมีพระราชบัญญัติอื่นๆการป้องกันการอุ้มซ้อมทรมาน non-refoulement มาตราสิบสามผมก็แชร์ไปหมดแล้วว่าท่านทำผิดมาตราอะไรบ้าง แล้วท่านบอกท่านตัดสินใจที่ดีที่สุด ผมก็แชร์ไปอีกครั้งหนึ่งการแก้ไขปัญหาแบบยั่งยืนสามอย่างเนี่ยการเดินทางกลับประเทศมาตุภูมิโดยสมัครใจ local integration ก็คือการผสมกลมกลืนในประเทศที่ขอลี้ภัย การตั้งถิ่นฐานใหม่ประเทศที่สาม resettlement นี่คือ international protection หนึ่งศูนย์หนึ่ง หรือการให้ความคุ้มครองระหว่างประเทศหนึ่งศูนย์หนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับผู้ลี้ภัยหากท่านแค่บริหารประเทศแต่ท่านไม่เคยบริหารในเรื่ององค์การระหว่างประเทศถามผู้รู้ การแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ท่านมีหรือไม่
ประธานครับ ขอประท้วงครับ
เรื่องความสมัครใจ
ท่านกัณวีร์มีผู้ประท้วงครับ
ประท้วงตามข้อเก้าและข้อหกสิบเก้าครับตามที่คุณอุยกูพูดเนี่ยนะฮะเอาขออภัยฮะคุณกัณวีร์เนี่ยนะฮะ ไม่ใช่การโต้วาทีนะครับท่านถามไปแล้ว ท่านรองนายกก็ตอบไปเรียบร้อยแล้วแม้ว่าท่านจะบอกว่ายินยอมให้ตัดเวลาแต่ถ้าเกิดเราเอาวัฒนธรรมแบบนี้เนี่ยครับโต้ไปโต้มาเนี่ยที่สุดแล้วท่านก็จะเสียเวลาเสียโอกาสเองนะครับขออนุญาตท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านอนุสรณ์ครับพอดี ได้ใช้สิทธิพาดพิงนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นการ โต้ไปโต้มาไม่ใช่เป็นไปในลักษณะกระทู้ผมให้ให้ท่านกัณวีร์เนี่ยได้ใช้สิทธิพาดพิงซึ่งถูกพาดพิงและท่านเสียหายในหลายคำพูดนะครับก็ให้สิทธิ์ท่านได้ใช้สิทธิ์ ในการถูกพาดพิงแต่ว่าอย่างไรก็ดีให้ช่วยกระชับนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ขอบคุณจริงๆ ที่ได้วินิจฉัยออกมา ท่านประธานครับ การตกลงใจของท่านรัฐบาลชุดนี้ตกลงใจบนอธิปไตยของประเทศไทยกฎหมายภายในประเทศมติครม.ต่างๆนานา คำถามของผมเนี่ยที่ถามมาตั้งแต่อันแรกคือคำถามเดียวแต่ไม่เคยได้รับคำตอบ ความสมัครใจ ของผู้ลี้ภัยความสมัครใจของผู้ต้องกักอยู่ที่ไหน ท่านบอกเพียงแค่ว่ากลับไปแล้วอยู่ดีมีสุขเราไม่ได้ถามตรงนั้น ผมไม่เคยสนใจเลยด้านนั้นเวทีระหว่างประเทศก็ไม่สนใจคนในประเทศไทยที่สนใจเขาก็ไม่สนใจที่ว่าท่านจะทำอะไรที่นู่นเขาสนใจความสมัครใจเท่านั้นผลประโยชน์เนี่ยมันกระทบต่อประเทศชาตินะฮะ เราก็เห็นอยู่ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรปไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือที่อื่นต่างกระทบประเทศไทยเยอะท่านจะบอกว่าท่านตัดสินใจที่ดีแล้วท่านต้องตอบคำถามให้ได้ ผมช่วยท่านนะในการจะหาคำตอบที่ว่าต้องตอบให้ได้ในประเทศนี้
ท่านประธานคะ ท่านประธานคะ
มีผู้ประท้วงครับท่านกัณวีร์ครับ
ขัตติยาสวัสดิผลบัญชีรายชื่อเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อเก้านะคะ เข้าใจว่าตอนนี้ท่านประธานกำลังให้สิทธิ์ การใช้สิทธิพาดพิงกับท่านกัณวีร์อยู่ แต่ว่าการใช้สิทธิพาดพิงจะต้องเป็นประเด็นที่ผู้อภิปรายนั้นเสียหาย แต่ตอนนี้ท่านกำลังเพิ่มประเด็นใหม่ค่ะ ดังนั้นดิฉันคิดว่าควรจะจบได้แล้ว ท่านนายกค่ะจะได้ชี้แจงในสิ่งที่ทางฝ่ายค้านได้อภิปรายมา ขอบพระคุณค่ะโปรดวินิจฉัยด้วยค่ะ
ขอบคุณครับผมได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ ก็ได้บอกให้ท่านกัณวีร์กระชับแล้วแล้วก็ท่านกัณวีร์ครับเอาเฉพาะประเด็นที่เสียหาย แล้วก็อย่าไปเปิดประเด็นใหม่ครับเดี๋ยวไม่จบครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
สรุปเลยครับ
พอโดนคำว่าโกหกตัวยง โกหกทุกเรื่อง หลายๆเรื่อง ถ้าผมไม่อธิบายของผมออกมาเนี่ยแล้วผมก็จะทำยังไงล่ะชื่อเสียงของผมหลายๆอย่าง ผมไม่ใช่นักโกหกครับ ผมพูดตรงไปตรงมาท่านพูดเรื่องมนุษยธรรมท่านไม่รู้จักแม้กระทั่งหลักการมนุษยธรรมเลย แล้วผมจะโกหกตรงไหนล่ะในเรื่องหลักการมนุษยธรรมกับผมเป็นนักมนุษยธรรมอ่ะ ท่านต้องตอบให้ได้นะครับท่านประธานฝากเรียนถามไปยังรัฐบาลท่านนายกก็นั่งอยู่ท่านรองนายกก็นั่งอยู่ ความสมัครใจของผู้ลี้ภัยต้องการจะเห็นขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบ